สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ทั้งหลายอยู่กับผม PARUj CHANNEL นะฮะ ในวันนี้เนี่ยก็จากที่มีเพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามานะว่าแบบว่าไอ้เวลาตั้งชื่อในเกมเนี่ยอยากจะตั้งชื่อเฟี้ยวๆเท่ๆนะฮะให้เป็นรูปสัญลักษณ์ eFootball ให้อยากจะเป็นสัญลักษณ์ทองอะไรแบบนี้แบบที่ผมทำนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็เห็นมาจากคลิปของผมเนาะ ว่าผมตั้งชื่ออะไรอย่างนี้นะครับอยากจะทำบ้างนะฮะไม่รู้จะทำยังไงมาครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะแจกให้เลยแล้วกันนะสัญลักษณ์พิเศษนะผมแจกให้เลยนะครับ eFootball ทอง
Well, what a lovely, lovely day.
เงินนะฮะแจก ให้หมดเลยนะครับสัญลักษณ์พิเศษนะเ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football.
พื่อนๆสามารถ เอาไปตั้งเอาไปใช้กัน ได้นะครับ มาผมปะเดี๋ยวเราไปตั้งชื่อกันดีกว่านะผมก็ไปตรง extra นะ user information นะครับผมแล้วก็ user profile นะต้องบอกก่อนว่าการตั้งชื่อเนี่ยเราสามารถตั้งได้ทุกส่วนเลยนะไอ้สัญลักษณ์ eFootball ไอ้สัญลักษณ์ทองนะได้ทุกส่วนนะครับผมที่มันสามารถพิมพ์ได้อะไรได้นะครับที่มันสามารถพิมพ์ได้อะไรได้เนี่ยเราสามารถตั้งได้หมดเลยนะตั้งได้หมดเลยนะฮะทุกส่วนนะครับอันนี้ผมจะไม่ตั้งนะผมจะตั้งไอ้ owner name แล้วกันนะครับ เนี่ยนะผมจะลบอันเก่าทิ้งไปก่อนนะครับนี่ผมตั้งเป็นทองแล้วก็ eFootball 2อันแล้วก็เป็น เงินนะฮะแล้วก็เป็นทองเหมือนกันอีกเนี่ยฮะ นี่ผมจะลบชื่อทิ้งออกไปก่อนนะ อ้าวลบไม่ได้ว่ะ อ่ะสำหรับวิธีการตั้งนะครับผมมันคือทุกคนน่ะจะต้องมีโค้ดนะจะต้องมีรหัสนะผมในการตั้งนะไม่ใช่ว่าอยากจะพิมพ์อะไรใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น eFootball มันก็จะกลายเป็นทองอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคือผมได้แจกเอาไว้แล้ว นะครับผมได้แจกอันนี้เอาไว้แล้วนะครับในตรง description ของคลิปนะที่เป็นมันจะเป็นเขียนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ question mark นะผมแล้วก็เท่ากับนะให้ก๊อปตรงสี่เหลี่ยมแล้ว question mark มาใส่นะครับให้ก๊อปมาใส่นะนี่ผมจะลองวางลงไปนะครับผมก๊อปมาแล้วนะครับผมก๊อป นี่เป็น eFootball นะครับผมก๊อปแล้วเพจแล้วนะฮะแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับมันก็จะได้ eFootball มานะคือผมก๊อปไออันที่เป็นสี่เหลี่ยม2อันนะครับที่เขียนว่าเท่ากับแล้วก็ eFootball ผมก๊อปลงส่วนนี้มานะเพื่อนๆสามารถเอาตรงนี้ไปใช้นะครับที่ผมทิ้งไว้ตรง description ของคลิปนะฮะ ทิ้งเอาไว้นะผมทิ้งไว้ให้4อันนะจริงๆแล้วผมมีมากกว่านี้นะครับคือผมอ่ะต้องบอกก่อนว่าที่ผมทิ้งไว้แค่นี้ เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้ตรง description เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถ copy แล้วเอาไปใช้เอาไปทำตามกันได้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับเพื่อผมจะได้แก้ไขให้เนาะแต่ว่าคือก็ต้องบอกก่อนนะว่าช่องผม เนี่ยยังไม่มีนะคือไม่มีไอ้อันเนี้ยเรียกว่าอะไรนะไม่มีเพจไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับไว้ติดต่อไว้พูดคุยกับเพื่อนๆนะก็เลยไม่มีช่องทางในการส่งไอ้ข้อความพิเศษสัญลักษณ์พิเศษพวกนี้ให้เพื่อนๆได้ตรงๆนะก็เลยต้องทิ้งไว้ตรง description นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครนะสำหรับใครที่ทำตามและทำไม่ได้นะครับผมก็เลยมีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งไว้ให้แล้วนะครับ มีวิธีแก้วิธีหนึ่งไว้ให้แล้วผมได้สร้างกลุ่มนะ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับผมที่ชื่อว่า PES Mobile by PARUj CHANNEL นะครับกลุ่มนี้เลยนะกลุ่มนี้เลยนะที่ขึ้นรูปให้ดูนะกลุ่มนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์หาใน YouTube นะเอ้ยพิมพ์หาใน Facebook นะครับผมเขียนว่า PES Mobile by PARUj CHANNEL แล้วก็เข้าไปนะผมจะได้ทิ้งไอ้พวกลิงก์สัญลักษณ์พิเศษพวกนี้ให้นะครับผมมีอีกเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะผมมีอีกเยอะนะครับมีอีกเยอะมากนะที่แบบว่าให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้นะแต่ทิ้งเอาไว้ให้เพื่อนๆแค่4อันนะครับแค่4อันนะ แค่4อันตามนี้นะเพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะจาก description นะครับถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มหรือใครที่ copy จาก description ของคลิปไม่ได้เนี่ยก็เข้าไปที่กลุ่ม Facebook นะกลุ่มเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ใน description เหมือนกันนะครับทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใน description เหมือนกันเพื่อนๆสามารถเข้าไปในตาม description ได้เลยนะครับเข้าลิงก์กลุ่มตาม description ได้เลยนะฮะ หลังจากเข้าลิงก์กลุ่มไปแล้วเนี่ยก็สามารถโพสต์นะครับต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ลิงก์ไอ้กลุ่ม Facebook ไอ้ที่ผมสร้างขึ้นมานะผมสร้างขึ้นมาเพื่อชาว PES ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามช่องผมหรือไม่ได้ติดตามช่องผมนะสามารถเข้ากลุ่มนี้ได้หมดนะครับผมไว้พูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมทุกอย่างนะเกี่ยวกับ PES ได้ทุกอย่างนะครับผมจะลงรูปนะครับซื้อขาย ID แบบว่าโดยไม่อยากผ่านคนกลางนะมาลงขายในกลุ่มผมก็ได้นะฮะหรือโพสต์หรือแชร์เกี่ยวกับคลิปของคุณนะถ้าเกิดทำเกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับ PES เหมือนกันนะก็มาลงคลิปในช่องผมได้นะในกลุ่มของผมได้นะครับไม่ว่ากันนะฮะนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะได้ที่เยอะกว่านี้ก็โพสต์เอาไว้ในกลุ่มของผมได้นะหลังจากเข้ากลุ่มแล้วก็โพสต์ว่าอยากได้ครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปตอบในคอมเมนต์ให้นะทิ้งไว้ให้นะครับถ้าเกิดในกลุ่ม Facebook เนี่ยสามารถ Copy ไปใช้ได้แบบง่ายๆเลยแต่ว่าในวันนี้ก็ทิ้งไว้ในตรง description เท่านั้นก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครอยาก Copy แค่นั้นเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะฮะ คือคนที่ทำเนี่ยมันจะต้องมีสัญลักษณ์พิเศษนะผมไม่งั้นก็ทำไม่ได้นะถ้าเกิดใครอยากจะได้สัญลักษณ์พิเศษอะไรยังไงเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับหรือเข้าไปในกลุ่มนะฮะเข้ามาในกลุ่มแล้วก็ไปพูดคุยกันได้เนี่ยในนั้นนะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะมาแจกให้นะครับ eFootball ทองและก็ GP นะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้การกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับตั้งชื่อเฟี้ยวๆเท่ๆนะครับหรือใครอยากได้มากกว่านี้ก็เข้าไปในกลุ่ม YouTube ไอ้กลุ่ม Facebook นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะมาบอกสั้นๆนะครับว่าเพื่อนๆต้องมีลิงก์พิเศษนี้นะลิงก์พิเศษนี้นะไม่งั้นก็ทำไม่ได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอฝากกลุ่ม Facebook ไว้ด้วยนะฮะ